สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมน้ำมนต์คนป่านะครับ วันนี้นะผมก็จะพาท่านผู้ชมนะมาทำผึ้งนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องปี้นะครับ แล้วก็น้องต้นมันนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมต้นมันคนป่าครับ
นี่ครับ ก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลยครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ก็ฝากเพจเสือป่า Channel ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ ก็เป็นอุปกรณ์นะครับ นี่ก็จะมีที่ไล่ผึ้งนะครับ แล้วก็มีด แล้วก็ไฟแช็กนะครับ ต้นมันก็ไปดูรังผึ้งนะครับ โอเคครับพี่ๆ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ อุปกรณ์ของเรานะครับ
ใช่
รังผึ้งก็อยู่ตรงนี้เอง
พี่เสื้ออยู่ไหม
พี่เสือไปเล่นบอล
อ๋อ น้ำมันไม่ได้ไปใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ น้องพี่ก็ตัดหนามออก เนี่ย นี่น้ำมัน น้ำผึ้งอย่างนี้ใช่ไหมน้ำผึ้งอ่ะ นี่น้ำมันก็จะไปแล้วนะทุกคน
รังนี้รังใหญ่นะ
นี่น้ำมัน นี่ของผึ้ง ทุกคนเจอไหมดำๆเนี่ย เจอไหม ทุกคนน่าจะเจอแหละในกล้องอาจจะไม่เจอนะ แต่ผมเจอแล้วนี่น้ำมันก็เจอแล้ว แล้ว แล้วมันเผาเลย
อันนี้ก็เป็นวิธีที่เราอยู่ป่ามานานนะ
ใช่ เผาเลยน้ำมันเผาเลยเผาเลย นี่ น้ำมันเข้าไปตัดเลยมา
มามีดมา
นี่มีนะมีเดี๋ยวผมจะไปให้น้ำมันอ่ะน้ำมัน เดี๋ยวค่อยๆตัด
พี่ต้นมันออกนะ
อืมโอ้โหไฟชั่วโมงแล้วทุกคน ก็ไอ้พึ่งนี้ก็ไม่ต้องกลัวต่อยแล้วนะเพราะว่า มันมาควันแล้วนะ
โดนควันแล้ว
เดี๋ยวขยะตรงควันก่อนก็ได้ อืม เดี๋ยวตีตีตีให้มันลงก่อนก็ได้นะน้ำมัน เอ้ยเอ้ยน้ำมันยังไงยังไงยังไง น้ำมัน
ต่อยนะ
เดี๋ยวน้ำมันเอาเสื้อคลุมหัวกันนะเสื้อข้างนอกอะ เอาเสื้อคลุมหัวกันนะ
ผึ้งมันรังใหญ่
ใช่ทุกคนเดี๋ยว มันผึ้งใหญ่มากเลยนะทุกคน
หลังใหญ่แล้วหลังนี้
อืม โอ้ อืม
ได้มาแล้วครับ
น้ำมันเดี๋ยวนะมาเดี๋ยวพี่ถือนะ นะ โอ้โหพึ่งเยอะมากนะทุกคน
อืม เยอะมากๆเลยนะพี่
โอ้ โอเคโอเคก็บอกว่าผมดับนะ เดี๋ยวขึ้นไปก่อนยากขนาดนี้ก็ เดี๋ยวผมจะเอารังเล็กๆนั่นต่อ น้องเล็กก็ไม่ต้องเยอะก็ได้นะ เดี๋ยวรอน้ำมนต์มาก็ได้
น้ำมนต์ เอาน้ำมาให้หน่อย
น้ำมนต์น้ำมนต์ก็ทำที่ครับ น้ำมนต์ก็มาน้ำมนต์ เร็วมากนะทุกคน
วัน
ตอนนี้ก็ไม่ต่อเลยนะ
ตอนนี้ก็ไฟลามอย่างเดียวเลย
อ่าตอนนี้ไฟก็ใกล้จะลามแล้วอ้าวอ่ะน้ำมนต์ล้มเนี่ยว่าน้ำมนต์ล้มนะ
ลาดเลยนะพึ่ง
อ่าน้ำผึ้งราด นี่น้ำผึ้งก็อยู่นี่นะ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
จากน้ำอีกแล้ว
อ่า
สวัสดีเหรอ
เอาเล็กเลย
ได้ปะ
ได้
มานี่มาขึ้นมานี่มา
ตอนนี้ก็ไฟลาม ตอนนี้ก็ดับได้แล้วนะ
เฮ้ยตกใจเลยน้ำมนต์ราดใส่มือ เอาขึ้นมาดูก่อนให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อน
อย่าแกล้งน้อง อุ้มน้องมา นี่นะพี่ๆเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูรังผึ้งข้างล่างกันเลย ไปน้ำค้างไปดูรังผึ้งกัน นะพี่เรามาดูรังผึ้งเลย
โอ้มันดูน้ำ
นี่เลย อุ้ยหวานฉ่ำนะดูทรงนั่นน่ะ เนี่ยพี่พี่ น้ำก็จะอยู่ข้างในนะพี่พี่ เดี๋ยวเราไปตัดกิ่งกันก่อนเลยนะครับ ถือ น้องเป๊ะ
เอามีตัดกิ่งอะ นี่ก็ได้ยังสวย โหได้รังเบลเลอร์เลยนะครับทุกคน พี่ต้นมันก็เอามา
เป็นไงน้ำมัน น้ำเยอะไหมน้ำมัน
ดูอะดูโต๊ะน่าจะเยอะนะ
ไหน
ใช่
ขอดูนะ
ไหนขอดูรังเนี่ยโอ้ตัวเต็มเลย
เก็บตัวนี้ก่อน นี่ตัวเยอะมาก
โอ้ตัวเต็มเลย
ไหนน้ำมัน
คนในตัวเต็ม
ขอดูหน่อย นี่นะโอ้โห น่ากินมากทุกคน อือ
อ่ะเป็นอะไร
อ่านี่
นี่นะ
นี่สวยมาก
หลังใหญ่ไหมต้นไหน
ก็ใหญ่นะ ผมคิดว่าถ้ามันไม่แตกก็สวยมากเลย เดี๋ยวเขี่ยพึ่งออกก่อนโอ้โห
เอามาเนี่ย
โอเคผมจะไปให้น้ำมัน ของสว่าง อืม
กัด
ร้อน
กันเหรอ
ต่อมือ นี่ทุกคนจะให้มันเสีย
นี่ สวยมาก
ด้านนี้อีก
เนี่ยทุกคน นี่ โอ้ อ่ะเดี๋ยวค่ะ
ดูใส่จานไปเลย
มาดูนี้เลย นี่จะจัดจานที่
นี่ในน้ำก็มีเยอะมาก
โอ้โห นี่ สวยมากทุกคนนี่
นี่
นี่นะทุกคน น่ากินมากนี่ เป็นไงน้ำมัน หนึ่งไหม
นี่อีก
น้ำมันก็เหงื่อแตกเลยนะ
อ๋อร้อนนะพี่บิ๊
ใช่ อากาศวันนี้ก็ดีนะแต่
อันนี้ก็จะเป็นหลานพี่เสือนะพี่บิ๊
ใช่แล้วมันก็ดูใช่ไหม
ใช่
ใช่
นะ อย่าร้องอย่าร้อง
น้องจะร้อง
ดูพึ่ง ดิพึ่ง กลัวเหรอ
อ๋อน้องไม่กลัว
อ๋อ
อืม ตัวอ่อนนะทุกคน
พึ่งพาหลานไปเล่นกันเลย ไป
ไปน้องพึ่งไป พาน้องไปเล่นกันเลย
ไปน้องน้องว่านไปไปเล่นไป
นี่นะทุกคน
อุ้มไปเลย
เพื่อ
นะ
พี่น้ำมัน
เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะว่ารสชาติน่ะจะเป็นยังไงนะพี่พี่
ได้ เดี๋ยว ผมจะให้น้ำมนต์ชิมให้ดูนะ เอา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 เป็นไงน้ำมนต์มีน้ำไหม
มีมีมี
โอ้
พี่พี่
เยิ้มเยิ้มเลยนะ
น่ากินมาก
อืม
ขอดูหน่อย
อร่อยไหม
อืม
โหเนี่ยน้ำ น้ำช่ำเลย
หวานมากๆครับพี่พี่อืม
นะ
อ่า
พี่ต้นนำชิมเลย
เดี๋ยว
อืมน้ำมันนะพี่พี่นี่
ขอตัวพี่ พักก่อน
พี่พี่โอ้ยน้ำเนี่ยช่ำมากๆเลย
โอ้น้องน้องเล็กกี้ดูนะอือหือหวานไหม
อืมอร่อยมาก
ครับน้ำก็อยู่ข้างในเลยนะ
อืม
นี่เลย
อืม อืม เนี่ยพี่เพิ่งถ้าใครโดนต่อยก็เอาไปทาได้นะเดี๋ยวช่วยแก้ได้เยอะเลยอืม
นะพี่พี่อืมนี่
น่ากิน
อืมอร่อยไหมต้นมัน
อร่อยนะ
โอ้ยหวานมากเลยนะพี่พี่
อืม
น้ำค้างกินไหม นี่นะพี่พี่น้ำมัน
อือหือ
น้ำผึ้งกินไหม
หลังใหญ่นะพี่พี่
ค่ะ
ถ้ากินเยอะก็เลี่ยนนะทุกคน
ลอก
ใช่
น้ำผึ้งน้ำผึ้งเป็นหวัดไหมเหรอ ใช่ลืมไปใช่ป่ะพี่
อืม
พี่
โอ้โหน้ำแตกนะทุกคน
อยากกินแบบ
โอ้
ขอกินด้วยสิค่ะ
อืม อือหือ
อืมกินโดนขี้มัน
กินเดินขี้ ระวังมึงโดนไฟ
ผมขออภัยนะที่
นี
น้องเขาพูด
่
ไม่ดีนะ
อืม
อืมมีตัวผึ้งอยู่เลยสดๆร้อนๆ
เดี๋ยวเราขอรับประทานกันก่อนนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเราก็ได้รับประทานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่
สำหรับคลิปเนี่ยเราก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ เราก็ฝากเพจเสือป่า Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ